ครับสวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
ยังสดใสคือเก่าเนาะ มื้อนี้ลมสีแปลกๆแน่ในนอยายเนาะ
เบิ่งไปใหม่เต็ม
ใบไม้เต็มอยู่ เอ่ออากาศมันสิหนาวอีกเนาะ
สิหนาวแล้วเมื่อวานมันครึ้มมืดมือ
เมื่อวานครึ้มมืดมือ
คิดว่าที่สิตก
อ่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มา ถามว่าแอดเอ้ยอย่าลืมไปถามเอ่อย้ำไอ้ยังก็เอ่ออัปเดตความฝันของยายว่าเนาะแน่เด้อว่าซั่น อืมประกอบกับผมบ่มีคลิปผมก็เลยมา <laughs> เออ สิ สิมาตามความฝันล่าสุดของยายนะครับเพราะว่าเอ่อยายนี่
ฝันดีอยู่
เอ่อยายนี่เป็นอีกฐานหนึ่งเนาะในในในคณะนี้นะอ่าพวก YouTube ก็พยายามตามหาคนฝันแม่นก็มาพอยายงวดที่แล้วให้เจ็ดสี่สาม โอ้ยถ้าเจ็ดสี่สามออกมานี่ยายเอ้ย <laughs> มันมาออกแปดสี่สามหงายเงิบเลยผมอืมนะครับ งวดนี้ยายฝันตั้งแต่ตอนงวดเนาะ
จ้ะ
เอ่อฝันว่าจังไดก็เว่าความฝันเพื่อเพื่อผู้เพิ่นเขามาใหม่เนี่ยครับเว่าเว่าความฝัน
เริ่มต้นนั้น
ครับ
เพราะว่ายายถือที่สามแล้วก็เลยเลี้ยงพระแม่ธรณี
ครับ
เลี้ยงพระแม่ธรณีก็เลยว่า อันนั้นเออโพดลูกโพดเต้าแล้วก็ลูกหลานดีเลี้ยงให้กินให้ยิ้มน้ำช้ำลานนะก็จังได้ก็งวด วันที่สิบหกเนี่ยก็ ให้มาเข้าความฝันในเด้อวางที
โพดลูกโพดลูกโพดหลานต่อ
มาบอกความฝัน
อืม
มันก็มาฝันว่าเขาเอาเนื้อหมูมา วางไว้บนเตียง
อืม
กับเนื้อหมูก็มีทั้งเนื้อแดงเนื้อขาว
อืม
ทั้งน้ำมันมัน
ครับ
ก็กอกมักใหญ่ละก็เลยว่า ให้ร้านนั้นเผาไว้เดี๋ยวหมาเดี๋ยวไก่สิเอาไปกิน
ครับผม
วันนี้มันมีแต่เสียง เขาไปกระซิบว่าศูนย์ห้าสามวางชั้น
ศูนย์ห้าสาม
แต่ก็ยายก็ไม่ได้ถามตอบดอก
ครับ
เรียกจากเพิ่นกระซิบ
ครับ
ศูนย์ห้าสาม
โอ้
แล้วก็ ยังนอนอยู่วันนี้มันก็หูเมื่อขึ้นก็ลึกขึ้น เบิ่งหวยฟันตัวก็เลยยันลืมก็เขียนไว้
เขียนไว้เลย
ใบจะขึ้นไว้
อ๋อ
จ้ะ
ครับไอ้นี่เป็นเป็นเป็นการฝันต่องวด
ต่องวด
หลังจากที่ไปเลี้ยงภูมิเจ้าที่แล้วเนาะ
บ่ได้ไปบนพระภูมินะเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงแถวนี้นี่
จอมปลวกนี่ก็ไปนี่
อ๋อกอไผ่ด้านหลังนี่เนาะ
จ้ะ
อืมเพิ่นมากระซิบบอกว่าศูนย์ห้าสาม
จ้ะ
ทีนี้ยายก็เลยเอ่อเอาอีกเม็ดหนึ่ง เอาเนื้อ สดเอามาวางอยู่หน้าเฮือน
จ้ะ
ซึ่งเฮือนนี่เป็นบ้านเลขที่เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เออถ้าผมจำบ่ผิดนี่ผมจำแม่นอยู่เลยเนาะ <laughs> อ่าบ้านบ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดสิบห้าเออแต่ว่าที่นี่หลังจากมื้อนั้น
มือสองมือ
ครับ
มาฝันอีก
อ่ามาฝันอีก
ฝันว่าผู้หญิง
ครับ
ที่แต่เพียงข้อเพิ่นกับหน้าเพิ่นแต่หัวเพิ่นยิกยิก
อืม
<coughs> เอ้ยไอ
ไอ บ่ต้องบอกฮักผมขนาดนั้นก็ได้ดอก I love you ว่าซั่น
ไอลึก เห็นผู้หญิงฝันเห็นผู้หญิง
ครับ
เห็นแต่เพียงข้อเพิ่นแต่กับหน้าเพิ่นหัวเพิ่นยิกยิก
ผมเพิ่นยิกยิก
แต่ผมผมสั้นเนาะ
อ่า
ผมเพิ่นยิกยิกเพิ่นว่าเงินทองอ่ะกองไว้ให้เต็มบ้านนะเด้อเพิ่นว่าใจว่าเพิ่นก็เฮ็ดปาก
อื
ใจยาย
ม อ่า
อาจจะปากเพิ่นงามเนาะปากเพิ่นสีเว่อๆเนี่ยทาลิปแดง
อ่า อ่า
ก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นก็มันมีแต่เสียงบัดนี้ไปบอกว่าเงินออกแล้วเด้อศูนย์เจ็ดนะ
อืมหวยออกแล้วเด้อศูนย์เจ็ด
เออยายบ่ได้ถามตอบว่าถามโตถามหยังก็บ่ได้ถามเพิ่นดอก
อ๋อเพราะว่าสามโต้ได้มาก่อนหน้านี้แล้วเด้
เออแล้วยิงแม่นก็บ่
เออซีแมนกับหูแล้ววะ
มันสิมีอิหยังกว่าสาม
อ่าศูนย์ห้าสามเลขสามโตเนาะ
จ้ะ
อ่าแล้วก็บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้า
อืม
แล้วก็มาฝันอีกไอ้ตัวนี้นี่ประเด็นนี่คือต้องจับจุดตัวนี้ได้ยายเพราะว่าช่วงที่มันเข้าหกหกสองกับอ่ะสี่สามเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกว่า
ว่ามันออกแล้ว
เออเลขออกแล้วเด้อเพิ่นมากระซิบบอกจังสี่เนาะ
จ้ะจ้ะ
เออนี่ตัวนี้มันน่าสน
โตโตศูนย์เจ็ดน่ะเพิ่นก็ว่ามันออกแล้วเด้อ
นั่นที่เหรอ
ศูนย์เจ็ด
อืมนี่นี่นี่ประเด็นนี่แหละเพราะว่าที่ที่ผ่านมานี่คำว่าเลขออก
นี่ละ ที่หมู่เพิ่นมาหามื้อเช้าน่ะเพิ่นซื้อศูนย์เจ็ดเราก็ได้ผัวฝรั่ง
อืมโอ้
ดีใจเออได้ผัวฝรั่งได้ทองได้หยังให้เพิ่นเพิ่นขอตื้อเสือไว้เพิ่นว่าเพื่อหาเงินซื้อ
โอ้อ๋อเพิ่นเพิ่น เพิ่นเอาเลขศูนย์เจ็ดไปซื้อ
จ้ะ
เพิ่นฝันว่าได้ผัวพลัง
แต่เพิ่นซื้อศูนย์อันห้าสามนะ
อ่า
ผัวเพิ่นฟันว่าเพิ่นน่ะตายเพิ่นซื้อห้าสาม
ศูนย์ห้าสามนั่น
เออเพิ่นซื้อถึงสองเลขเพิ่นซื้อคนละมือนะ
อ๋อ
เพิ่นซื้อห้าสามนะผัวเพิ่นฟันว่าเมียเพิ่นตายผู้เพิ่นซื้อเลขนั่นละเพิ่นตาย
ผู้ ผู้เพิ่นซื้อเลขน่ะผัวฝันว่าเพิ่นตาย
เออ
ห่วยบ่แม่นสิคือหรอบ่ยาย
วันนี้เพิ่นซื้อศูนย์เจ็ดนะเพิ่นซื้อเพิ่นมาฟันในผัวฝรั่ง
อื
อันผู้เพิ่นก็ดีใจเนาะมาหามื้อแต่เช้าหา
ม มื้อเช้านี่
เออมื้อเช้า
โอ
หาเงินเพิ่มก่อนข่อยเพิ่นว่า
้ อืมไปหาเงินเพิ่มก่อน
ศูนย์เจ็ด
เออแสดงว่าเลขงวดนี้นี่ศูนย์ห้าสามกับศูนย์เจ็ดนี่ซื้อแล้วฝันดีทั้งสองตัวเลยเนาะ
แต่แต่ก็ยายบ่ฟันเนาะแต่ว่านี่หมู่น้องอยู่เฮือนนี่บ่ฟันว่ายายได้เขามากองไว้ในสมัยใจโบราณมาเฮาเกี่ยวเขาเป็นโคนมา
อืม อื
กองไว้นะ
ม กองพ่อนน่ะกองกองกองเข่าอ่ะ
เออกองเขา
เกี่ยวเกี่ยวเข่าเหรอเอามากองไว้
เออ
โอ้บ่แม่นเลขที่เข่าเหรอบ่ยาย
บ่ฮู้แล้ว
โอ้สาธุเนาะขอให้เพิ่นมาโปรด
เออสาธุเออ
เออเอาเอาเฮ็ดท่าคือคืออันนี้เนี่ย
โอ้ยคันมัน
ท่าเลขมันออกอีท่า
คันมันออกตัวนั้นก็
นี่
มาที่ตัวนี้แล้ว
เออมักเป็นตัวนี้แหละ
ตัวนี้ละ
งวดบ่แน่ได้คนสุรินทร์อ่างวดนี้นี่เพิ่นอาจสิได้ตบจังซี่อีกเด้เออเอ้ยถ้าศูนย์เจ็ดบ้านนี่
เออมันได้จบในเจ้า
ปึ๊บเลยแล้ว
อ่าถ้าศูนย์
แต่ แต่ว่าได้ฟันได้น้ำมนต์นะยายก็คิดว่าน้ำมนต์กันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาปัดมาเป่าสิ่งบ่ดีออก
เออ หลังหลังจากนั้นฝันเชื่อแรกนี่คือฝันว่าจังไดก็
เถื่อเล็ก
ได้น้ำมนต์เว้าเว้าเบิ่งเว้าสู่ฟังเบิ่ง
เออเพิ่นฝันว่าเพิ่นว่า ยายเอาน้ำมนต์มาให้เลยเด้อเพิ่นว่า
อืม
กันในความฝันน่ะว่าสิถามว่าไผเป็นหยังอย่างเอาน้ำมนต์มากำลังสิถามบ่ได้ถาม
อืม
หูเมื่อก่อน
หูเมื่อก่อน อืม
วันน่ะมาเมื่อวานเพิ่น ฝันอีก ยายเอาสาดมาให้เลยเด้อนะแก
เอาศาสตร์มาให้
มีแสดงว่ามีคนเอาของมาให้เนาะ
เอา
อืม
กันนั่นแหละจะมันสิเป็นแบบไหนก็เลย
ตีความฝันมาทันออกอยู่คำว่าเอาศาสตร์มาให้นี่
จะลุกลุกขึ้นก็แก้ก้นเจ้าของน่ะเนาะว่าเอออาจารย์ก็มาปูให้พี่น้องนั่ง
อืม อืม
มวนกัน
อ่
ม่วนกันเลขสิเขาเลข
นั่ง
า
สิเขา
เฮเล่นเขาว่าวางกัน
อ่า เอาเอาศาสตร์มาปูให้พี่น้องในนั่งเนาะ
เออก็ว่าเป็นกันนะ
พี่น้องเพิ่นอาจสิมาหา
ครับ
อ่าแล้วก็มาอีกล่าสุด ฝันว่าจังไดก็
ก็ตอนนี้เลยแต่ก่อนก็เห็นเจ้านั่น
อ่าฝันเห็นว่า
เห็นบ่าวที่
ฝันเห็นบ่าวที่
เออเห็นบ่าวที่ถามว่า ยาย คันสมมุติ เอฟ ซี สิมีหยังมาให้สิผ่านบ้านนี้ได้บ่
อืม อืม
อืม
ยายก็เลยว่าบ่มี
ว่า
อัน บ่าวที่ก็เลยว่า ผ่านผมได้เด้อ
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็ยก
ยกโป้ให้เลย
อันนั้นใบพันแม่
สองโป้
ยงใบพัน
เออหาแต่เพิ่นหันให้เห็นแต่มองเป็นเลขหนึ่งพัน
อ๋อในในฝันคือผมจกแบ่งพันมามาให้ยายเบิง
อืม
โชว์ให้เบิ่ง
ช่วยให้เบิงแต่ว่าให้เห็นแต่ตัวเลขที่ที่เป็นอ่าเลขพันนั่น
เห็นแต่ตัวเลข หนึ่งหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เออ
อ
อืมื
ม
แต่ผ่านผมได้เด้อว่าที่
เอ๊ะคุณสุรินทร์เอาแบ่งพันมาเบิ่งผมผมมีเลยเนี่ยผมสิจก
เออสิพันเบิ่งก่อน
ก็ยกให้มันเห็นแต่เพียงเป็นตัวเลขหนึ่งพัน
หนึ่ง
อื
บาทนะ
พันบาท
ม
เห็นแต่เพียงนั้น
มันสิออกหนึ่งศูนย์ศูนย์จิวะ
บ่ได้พื้อออกหมด ก็บ่ฮู้แล้วเนี่ย
โอ้ยสิมาศูนย์กับพี่บ้าถือเลขอีกเลย เออคือบ่บ่ท่านได้ฝันใหม่เนาะ
บ่
อืม
ทำเก่า
เลขเก่าๆ
จำเก่า
อืม
เลข
แต่ว่าแต่ว่าฝันเพิ่มคือมีคนมาให้ของเอาของมาให้
อ่าเออ
อืม
นี่แหละเขาบอกว่าผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วล่ะคือว่ามันสิมีคนเอาของมาให้นี่คือว่ามีโชคหลายอย่าง
แม่น อืม อืม
ผมว่านะ
ก็หมู่ร้านมันตั้มมันเคยถือมากะละหมู่ร้านกับพันเกี่ยวนะว่ายายใดนั่นได้นี่นะ
อื
ครับ
ม
บัดนี้นี่ ร้านอยู่เฮือนนั่นก็ว่ายายไปเอาเข้าบ้านพี่น้องเพิ่นพูนทางพูน จักว่าเขาอิหยังได้หลายเพิ่นว่า
อืม
เอาเขา ขึ้นว่านน่ะน้องเฮือนนี่เพิ่นฝัน ว่า ยายได้เข้ามากอกไว้เต็ม
อื
ได้โคนเขานะ วางกัน
ม
มันแล้วยายทุ่มเลยยาย
สาธุ
เออเออยายก็
ศูนย์ห้าสามเด้อสามตัว
ทุ่มเลยทุ่มเลย
วางกันแล้ว
เอออืม
มีหยังแน่ก่อน
มีศูนย์ห้าสามเจ็ดห้า
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ ศูนย์เจ็ด
เจ็ดหายายบ่ได้ซื้อเลยอะ
เออ
แค่ว่าเพิ่นป้งเนื้อหมูไว้หน้าบ้านบ้านเลขที่เจ็ดห้าแค่นั้นละเออ
อืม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 
ยายสอบสอบคือศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามกับศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์ห้าสามกับศูนย์เจ็ด
อืม
ตัวศูนย์เจ็ดเอาเพิ่นว่ามันออกแล้ว
อืม
ออกแล้วศูนย์เจ็ด
นี่แหละมันมันมันน่าสนตรงที่เพื่อนฝันว่ามีคนมากระซิบบอกว่าเลขออกแล้วนี่แหละ
ครับ
เออตอนนั้นว่า
เออมันต้องใส่ศูนย์เจ็ดหนักๆเด้
จัดศูนย์เจ็ดหนักๆ
อืมอืมอืม
เออหนักเงย
แล้วก็ศูนย์ห้าสามนี่ตัดเอาแน่เด้อ
ครับเออ
อย่าลืมตัดเอาหรือว่าศูนย์ห้าศูนย์สามสามห้า
ก็ย่านอยู่
อืม
หาศูนย์เนาะมันลบ
ครับ
อืม
ฉันเป็นเด็กพวก ผีบอกผียังในจังสีมันสิออกทางหลัง
อืม
มันสิหาศูนย์มาจังสีนะ
ครับ
เป็น
แต่
อืม
หาศูนย์
ก็ย่ายบริสุทธิ์ได้ละหาศูนย์
อืม
อ่ะแล้วแต่ดวง
อืม
เดี๋ยวจะร่วง
ถ้ามันคันมัน
ถ้าสิตัดถ้าตัดก็ตัดเป็นหาสาม
ห้าสามห้าศูนย์
ห้าสาม ห้าศูนย์
สามศูนย์
ห้าศูนย์สามศูนย์นี่สามตัวมันตัดได้แค่นี้แหละยาย
อืม
ต้องยายหมูตัดเด้อ
ครับ
สาม
คันออกก็ออก
ยายไปหัวตัดเด้อว่าซั่นอืม
คันออก
ยายเอาตรงๆเลย
เออ
อืม
แต่ว่าศูนย์ห้าสามกับศูนย์ห้าสามเลย
เออยายบ่ได้ตัดบ่ได้ยังเลยล่ะตามถึง
บ่
อืม
หวยมาถือก็ถือคันบ่ถือก็แล้วไป
ถือกระถือ
โอ
บ่ถือก็แล้วไป เ
้
เออ
อาไหม
ยาย คันตัดมันก็หลายโพด
มันสิ
เอ
บ่มีเงินซื้อ
หลายโพด
อ
ยายเห็นเน้นๆเลยก็คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าสาม
จ้ะ
โอ
เท่านั้นละ
้
อืม อันนี้คือ
ให้แค่นี้
เราเราบ่ได้ฝัน
ครับ
เกี่ยวกับตัวเลขใหม่
ครับ
ตัวเลขก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
นะครับก็เอ่อเอ๊ะมานี่บ่บ่อยากเสียเที่ยวได้คนสุรินทร์
อืม
เอออยาก
อยากฟังลำ
อยากฟังลำเนี่ย
ฟังแล้วมันยัง
ก้อนหนึ่ง
เฮ้ยยังไง
โอ้บ่บ่ได้ฟังดุนน่ะได้นี่เออ
อยากฟังลำจากก้อนหนึ่งอ่ะ
เอาตัวไหนที่บ่ทันได้ลำให้ผมฟังเบิ่งลองลองเบิ่งจักหน่อยหนึง
อีหยังล่ะ นั่นนะบ่าวเชียงคานเพิ่นพา ยังนะ
ใส่
วิธีใด
วิถี
วิถีชาวบ้าน
วิธีชาวบ้านแล้วก็
ครับ
ยัง
อีกช่องหนึงอืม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 
คนพูด
อ๋อครับครับ
อืม อืม
มันมา
ครับ
นั่น ก็เลยลำ
เล่าให้เพื่อนฟัง
ฟัง
ก้อนใดล่ะยาย
ก็ฟังเอาทอนนั่นล่ะ
เออ
กับเพิ่นว่า
อ่าลองลองเบิ่งจังไดฟังเอาถอนเอา
เออฟังเอาตอนบ่ทันบ่ทันบ่ทันได้ฟังเลย
บ่บ่ได้ฟังผู้ผม
บ่ทันได้ฟังเดี๋ยวฟัง
แม่นบ่
ยังยังยัง
แม่นแม่นแม่นมีแต่ป้งสังขาร
ฮะ
เออ
กับไหพร
เออ มีแต่มีแต่ได้ยินแต่พงสังขารนี่แหละ
อืม เออ
แล้วก็เพิ่นอิหยัง ก็เว้าเรื่องเว้าไปเว้ามามันเพิ่นฮอดเรื่องกล่อมลูกนะเลย
อื ม
ไว้ลูกนอนกล่อม
อ๋อกอม
อ๋อ
ลูก
ลูกนอน
กอมลูกนอนเอออยากฟังก้อนนี่
นอน
อืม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 
แหละ อยากฟังก้อนนี่แหละกอมลูกนอนกับบ้านเนี่ย
เพื่อคนรุ่นใหม่
เออสิได้กอมลูก
ผู้เลี้ยงลูกอยู่เอาไปกล่อมลูกเอาเอาลองลองเบิ่ง
กอมหมูเฮากับกอมล้านแหละประเทศกอมลูก
แม่นเออ ใครใครจะ
อ่ะเอากอมลูกเอากอมลูก
ใครจะผู้มีหลานกล่อมนั่นแหละ
อ่าเอาตัวกันอันสังกัดก็ฟังเอาถอนก่อน
ครับ
อ่า
คติธรรมมันเป็นคติธรรม
ครับ
อ๋อ
อ่ะ
อืม
สวัสดีจ้า
ครับผม
สวัสดีครับ
อัน
สวัสดีครับ
ผม
ยายว่านเด้นี่จ้า
ครับ
ที่ล่ำอันนั้นเป็นสติลูกหลาน
ครับ
แน่น้อยนึงมันเป็นคติธรรม
ครับ
ครับผม
กับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผู้นักปราชญ์ผู้มีความรู้หลายๆได้จ้า
จ้า
เขียวกับบ่มีมันก็ออกในเขียวในคือหมด
โอ้เวลาล่ำนี่ลมมันสิออกแขวบ่
อืม บ่ออก
นั่นมัน
ก็ฟันมันบ่มีเนาะมันหมด
ปานใดดอก
ว้าย
ลูกให้ไปใส่ก็บ่บ่บ่มัก
อ๋อ
บ่มักของปลอมมักของจริง
อ๋อ มาของจริง
อืม
มันกินข้าวบ่แซ่บบ่
อืมมันบ่แซ่บ
อิหยังดอกสิกติธรรมบ่
คติธรรมจ้ะ
อ๋อ อาเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ จากยายวาน
เราฟังเอาตอนคำสอนลูกไม่ไผผู้ยังบอกเขิงแก้วสิหอนคน เราฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหอนหาคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เคิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำตนเป็นคนตัว มันสิหลอดกระดงบ่มีข้างแขนเคิง มันยาวเด้อ
อืมยาวบ่เอ้ายาวก็ตามยาวแหล้ว
เขิงแค่นี้ได้ชื่อว่าเขิงคำ เป็นคำสอนพ่อผู้โทเฮาตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้โพสีห่มใหญ่ สิเอาคนเข้าอยู่สนโพกวางให้อยู่เย็น ละโพต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดิน เป็นโพสินโพธรรมหวานมาแต่เมืองฟ้า เว้านำช้ำของงูคู่เฮาหักสอนจัง คำพระสังฆเจ้าโบราณเท่าเพิ่นว่ามา ลาเสียอริยะเพิ่นได้สร้างโพสามห่ม เอาคนเข้าอยู่สนโพกวงให้ห่มเย็น นี่หากแม่นคำสอนบอนพระองค์นำทางสี อันว่าโพสีสามตนคนเฮาสิได้เพิ่ง ตกมาหอดถึงคอนสอนไทยศาสนา ลาเสียานเพิ่นสิลงมาคนเอาคนผู้ประเสริฐ เลือกแต่ผู้ลำเลิศกระทำสร้างแต่บอนดี อันว่าพวกปล้นจีเรื่องโหดสามัญ ยมพิบาลมาจับเข้าสู่อเวจีกว้าง ให้ทำดีเอาไว้ เอาตนเข้าคม มนุษย์สาโลกกวางคนสิลมเท้าตาย เพิ่นสิมาเลือกไว้สามหมโพสี ให้พอดีกับเขิงคำแก้ว มันหาถึงเขาแล้ว คนเฮาอย่านอนอยู่ ให้พากันตื่นทอนอย่านอนนิ่งที่เบิ่งไผ เดี๋ยวนี้แสงธรรมเจ้าองค์ผู้โตกำลังส่อง มองไปใส่ก็เจอจ้าแสงธรรมเจ้าส่องมา หวังให้โลกนี้กว้างกว้างประชาชาวโลก พ้นจากมันหมู่หายใจเจ้าสิอยู่เย็น อย่าพากันเกียจทานเด้อทานผู้ถือศีล ถ้าไปกินน้ำพระผู้ปันมีบุญล้น ไผผู้ทนเอาไว้ มีใจมันเที่ยงกาสิถึงแห่งห้องวิมานแก้วอยู่เย็น ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่อานิจจังว่าจะสังขาราบ่เที่ยงตรงดอกเด้อป้า ให้ทำดีเอาไว้ พาตนเข้าห่มให้พากันก่อสร้างทางที่เข้าห่มโพ อย่าทำตนเป็นคนโก หากินนำคนโง่ ว่าโง่อยู่แล้วอย่าไปซ้ำตืมแถมกรรมสิแนมน้ำกลบ่ทันดนเสียนดอกไปผู้ทำกรรมหายหากสิเห็น มันสิลอดกระดงบ่คาวางตาเขิงอย่าพากันเลวซ้ำให้จื้อจำเอาไว้ นี่หากแม่นคำสอนเจ้า องค์พุทโธสอนจังขอให้เจ้าพี่น้องฟังแล้วให้จื้อเอาจังสิเห็นทางเขาโพสีสามหม อันมีทั้งลมไฟน้ำทั้งกามสิไหววันแห่งสิมาติ่งตืมจำทำให้มุนละลาย คนที่ตายไปพร้อมนานานับบ่ทวนขั้นปีกุนพันไปแล้วสิแผ้วขึ้นกว่าแต่หลัง ไผผู้ยังเหลือข้างสิเห็นทั้งบุญบาปนอกจากกรรมมูหายใจเจ้าสีทืนบานอย่าพากันเกียรติคานให้ตั้งต่อศีลธรรมจังสิมีอันสงบอยู่สบายหายฮ้อนองค์พระธรรมเจ้าสิลงมาของโลกหากที่เห็นเพียงแค่ไผทำสร้างส่วนบุญ หัวที่นั่นพระองค์เนาอยู่ยังเมืองใหญ่กรุงศรีปัจจุบันที่อยู่เมืองล้านจางเพิ่นสิมาถึงแต่ เดือนสิบเอ็ดมือแปดค่ำพศ สองพันห้าร้อยปีกุนแท้แน่นอนพศล่วงมาถึงหาโลกากว้างเมืองหลวงสิงอนหง มนุษย์สิประสบเดือดร้อนทั้งสิพ้นแม่นบ่มี ขั้นไปทำชั่วหายเมืองป่าสิบ่เห็น มีแต่จมลงพื้นอเวจีหม้อใหญ่ฐานพระสีพันก็ซอยบ่ได้อันนี้หักมีในห้องของธรรม โลกใบนี้เป็นโลกไม่ไพ่มันศาสนาสองพัน ล่วงมาถึงแล้ว คนละเขาเซลเซล ว่าโลกาบ่คือเก่า บางของเจ็บป่วยไข้ตายไว้เกินขนาดโลกประหลาดกอกมาไม่เลื่อยยาแก้ไว้กะบ่ทัน อาสจันโนป่าโลกามันเปลี่ยนบ่เคยเห็นกะจางพอโอ้ยนอนี่จังเมียนกรรมอันว่าทั้งฝนฟ้าโลกาบ่คือเก่าคันว่าตกกอกตกมากล้นจนท่วมทั่วแดนคันว่าแรงกอกแรงดินแตกละแหง คันว่าหนาวก็หนาวฟ้าโลต่างแต่หลังเรือล้น คนละเข้าเซล เป็นไปหมดทุกอย่าง ขอให้เจ้าพี่น้อง ฟังแล้วให้จื้อเอาโอ้
โอ
ย
้
พี่น้องเอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับโอ้สุดยอด
มันตัดเสียงบ่ดีดอก
สุดยอดง่ายสุดยอด
โอ้ย
เสียงมันบ่
ขนาดอายุปานนี้แล้วยัง
ง่าย ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสาม
เออสุดยอด
เอ้ย
ศูนย์เจ็ดน้ำเนาะ
มันเสียงมันสั่นศูนย์เจ็ดนะ
เอาเอาศูนย์เจ็ดอีกนิดนึง
ศูนย์เจ็ด
เออ
เออสุดยอด
โอ้ย
ยอดยายสุดยอด
ครับมามื้อนี้นะครับก็ยายบ่ทันได้ฝัน
ครับ
เอ่อเปลี่ยนตัวเลขเนาะ
ครับ
อ่าตัวเลขก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
อยู่
นะครับ ก็คือศูนย์ห้าสาม
ครับ
อ่าเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับอืมผมทั้งสองช่องที่มามื้อนี้ขอบคุณคุณยาย
ครับ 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 ครับ
นะครับที่ได้มาล่ำให้ฟัง
ครับ
นะครับการลงไปแล้วนะครับ หลายคนหลายท่าน
ครับ
มันเสียง
ก็น่าที่เอา
มันสั่นเสียงบ่ดีดอก
อ่าคติ ธรรมตัวนี้นะครับไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
อ่า ครับ
ครับมีหยังฮอต เอฟ ซี บ่ยาย
ฝากตัวนี้ละเนาะ
เออ
อีกทีนึง
ห้าศูนย์ห้าสาม
อ่า
อืม
เย็ดน้ำง่าย
ศูนย์เจ็ด
นะ
เออ
ครับผมครับ ขอบคุณยายหลายๆ
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จ้า
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
จ้า
ครับยายขอบคุณครับผม
ครับ